อืมกราบสวัสดี
เดี๋ยวเอาโพเดี๋ยวเอาโพด่วน
ก็วันนี้เนี่ยครับผมมาเรามีคอนทงคอนเทนต์ใหม่นะครับผมก็คือการเรื้อนระดับ ultimate นะครับผมนะ อี พี หนึ่ง <laughs> เราจะทำเป็น อี พี ไหมวะเหี้ยถ้าไม่โดนด่าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่งั้นเราจะโดนด่าปะ
เอาไม่โดนก็ต่อเรื่อยๆไม่โดนก็ต่อเรื่อย
เออถ้าถ้าไม่โดนก็ต่อ <laughs> ทำต่อ
ๆเออ
ใช้ผลโมจิครับผมใช้ผลโมจิในการเรื้อนก็คือผมสองคนเนี่ยจะใช้ผลโมจินะครับผมนะในการฆ่าคนใน map นะครับผมนะนี่เลยครับผมเรื้อนไปทั่วครับผมนี่คือโมจิร่างเรื้อนนะครับผมนะก็มีสองจุดห้าล้านเนี่ยใครอะหาดิหาชื่อดิ
ฮะ
มันชื่ออะไรอะมันชื่อว่า อาร์ หก
นั่นปะนั่นว่าฮาคิผมไกลไปนะพี่ต้องรู้ละ
เออตรงนู้นกูดบอยไป โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเออ
นี่ไงพี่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 นี่ไงนี่ไง คนละเสียมคนละเสียมคนละ
คนละเซียมคนละเซียมกันเร็วเร็วเร็วเลย
ใจตัวเองอะไรวะไม่โดนวะ
เฮ้ยน้อง skill
ไม่โดนอ่ะพี่เอาดิ
ไม่โดนมันพีพีเปล่า
มันปิดพี พี เหรอ
โดนเปิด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 ใส่เลย
นี่ไง ล็อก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 
โอ้ครับ
โดนโดนพี่โดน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 
ตาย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 
โป้งตาย เอา
easy ไงฟาร์มกลมเกลือนเหรอฟาร์มกลมเกลือนเหรอเปิดมาดิเฮ้ยคนไทยด้วย สวัสดีครับขอโทษที่เลือนนะครับอย่าโกรธกันเลยอย่าโกรธกันเลยรอมันออกรอมันออกรอรอมันออกอย่าเซ็ตไปดูดิออกดิ
เจอแล้ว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 
เฮ้ยด้านนอกมีคน
เฮ้ยพี่พี่ตัวนั้นอ่ะ
ไกลๆอ่ะไกลๆใครอ่ะไปดูดิ
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละ พอพอพอ พอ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 
ไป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  ดุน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 เอ้า
เอาหาย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหมือนรู้
แต่เคแต่
เฮ้ยด้านหลัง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 ดูนี่
เคแต่เค ไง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 
โอ้ไม่ทันแล้วมันเข้าสปาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโมจิด้วยเอ้าไม่ใช่พี่น้ำมันลีนเหมือนกันนะ
<laughs> พวกเดียวกันเหรอ
เหี้ยมาลีน
เศร้าจังเลยเอ้ยโดยเข้าใจว่าคุณเหมือนพี่เลย <laughs> ไง bro พวกเดียวกันนี่ เฮ้ยนี่เขาอยู่อะไรนี่ไอ้เหี้ยทำไมหน้าตาเขาหล่ออย่างวะปะโปมันมันน่าจะเอ้ย
ปัดไป
เอ เค เอ เค บนภูเขาดิมิเห็นไหม
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ข้ามุยกูมาอะไรสัตว์ โอ้มันทีมเดียวเรา
เอานี่ไงพี่
ไหน
นี่ไง
เอาสวยดิครับจังหวะนี้จังหวะนี้ก็สวยเขาใช้ผลอะไรอ่ะโดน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 จับหน่อยอะไรก็ได้
บอกว่า โดนโดนโดนพี่เอาอะไรเอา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 
<laughs> ว้าวไปโก้เกนแตก
เดี๋ยว ผมแตกสวย
เฮ้ยดูมันพิมพ์อะไรมันจะพิมพ์อะไรไหม สองหนึ่งหน่อยเร็วพิมพ์ว่าสองหนึ่งหน่อย โอ้ เอาละใส
ออก่พี่ออกออก
โอ้ไม่โดนเลยเฮ้ยโดนโดนตีมัน
โดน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 
ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ
โดน โดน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 
Come on come on
โดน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 
วู้ฮู้
ไอ้ลุย
จีจี
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เอ้ยก็จะพิมพ์ไหมก็จะพิมพ์ไหม เย็ดเย็ดเอ้ยขอ comeback ขอ comeback
เอาเอาเอา
ยังไงยังไงจะออกหรือเปล่าแค่นั้นแหละเออออกหรือเปล่า ออกมาดิเพื่อนคุยกันได้นะ
มาดิมึงอ่ะ
สวัสดีครับยุคสมัยของโจรสลัดอ่ะมันเริ่มขึ้นแล้วไอ้เหี้ยโจรสลัดไหนก็จะท่องทะเลได้แค่คนเดียววะ
มึงแก่
เฮ้ย เอามาดิเบบี
ไอ้นั่นอยู่ไหน
เฮ้ย
พี่มันออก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 
เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยมันเดี๋ยวดิ ทำไมไม่โดนอ่ะ
มันมันออกมาไม่สุดอ่ะ
โอ
มันออกมาไม่สุด้
โอ้ออกสุดแล้วออกสุดแล้วตีมัน
ไงโดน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 พี่โดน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 
น้องน้องเปรียบกด skill skill C skill C
เอ้าไม่ได้ไม่โดน
อยู่ไหนอะอยู่ไหนมันอยู่ไหน ชิบหายแล้วเราไม่ได้
อะไรวะ
combo เอ้ยอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
นี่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 
สวยน้อง
เอาไปเดี๋ยว
อยู่ไหนเดี๋ยววะเปิดไอคีด้วยเฮ้ยผลมังกรเฮ้ยไอสิบล้านมาสิบล้านมา
ไอ้คือมังกรสิบล้านมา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 กูตาย
เคลียร์เพื่อนช่วยเพื่อนช่วย <laughs> น้องพี่ช่วยแล้วไปหนีไป
ตาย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 
สิบล้านจะตายสิบล้านจะตาย
กลัวเห็น โดนโดนโดน
สวยน้องสวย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 ตายไหม
โดนดักตายโดนตายดักตายดักตาย
สวยสวยเหลือแต่มังกร
มังกรไปไหนนะ
นู่นนู่นมังกรอยู่นู่นมังกรเล่นเชิงมังกรเล่นเชิงมันจะเล่นสูงมันจะเล่นสูง ดาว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 
จะทำไงวะเนี่ย
ผลอ๋อมันรู้ว่าผลโมจิเล่นเล่นบนฟ้าไม่ได้เว้ยน้องไอ้เหี้ยมันเล่นเป็นนะเนี่ย เฮ้ยทำอะไรน้องกูไอ้สัตว์
โอ้ย
ทำอะไรน้องกูทำอะไรน้องกูเรา
นี่เหรอ
น้องน้องเลือด
เฮ้ยพี่มาใครมา
ระวังเลือดเต็มแล้วนั่นน้องอ่ะ
พี่โดนโดนใครพี่พี่โดน
พี่พี่พี่ตีโดน
ใครวะ
เจ็ดเค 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 มา เจ็ดเค มา เฮ้ยชี้เชี่ย
พี่ผมจะตายไอ้เหี้ยมังกรฆ่ากู
ไม่ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หวยหลายๆสัตว์ เย็ดเย็ดเย็ดเขาตึง
มันสองอ่ะ ไม่ไหนวะ
น้องควรจะมาช่วยพี่ได้แล้วพี่จะตายเลยไอ้เหี้ย พวกเรามันนูบเกิน
โดน โดนเหรอโอ้ยเหี้ยกูลืมเปิดพีพีเอาเปิด
พี่จะตายแล้ว เห็นไหมเห็นไหมด้านล่างด้านล่างเยอะนะ
โดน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 
โดนใครโดนใคร
โดนไอ้ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
สวยน้อง ตายไหม
หนึ่งแตกหนึ่ง
สวยสวยด้านหลังด้านหลังฟีนิกซ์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 
ตายตาย
เฮ้ยฟีนิกซ์ทีมเราไหมอะ
อยู่มาไงวะไหนวะ ไหนวะพี่อยู่ไหนอะ
ฟีนิกซ์ L L อะไรอย่างหนึ่งอะ
พี่อยู่ไหนอะ โดนโดนโดนใครวะ
ทีมเราทีมเราทีมเราฟีนิกซ์ทีมเราน้องมาเร็วมาเร็วมาเร็วมันกำลังบูลลี่ผู้เล่นใหม่เฮ้ย ไปไปเราต้องช่วยเราต้องช่วยผู้เล่นใหม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหนวะ
ช่วยผู้เล่นใหม่เราต้องช่วยผู้เล่นใหม่นั่นเฮ้ยมันฆ่าผู้เล่นใหม่ตายไอ้สัตว์หมา
นั่งไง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  ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
โดนไหมโดนไหมโดนน้องไหมนี่
ไม่โดนหรอก
เชี่ยทำไมพี่ดูนี้ไม่ได้พี่ดูแท็บไม่ได้พี่กดแท็บไม่ได้วะ
พี่พี่สองหนึ่ง
อ่าสองหนึ่ง easy noob โอ้มาเต็มเลยครับโอ้เต็มระบบเต็มคาราเบลเลย <laughs> เต็มคาราเบลลี
ไม่สนไม่แคร์ก็ไม่สนไม่แคร์
ไม่เคนอุ้ยมันเอาเพื่อนมาเนี่ยกี่ล้านอ่ะดูให้หน่อยดิ ดีอ่ะน้องดูหน่อย
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่หกล้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอาไปไหนอ่ะเฮ้ยมันใช้บนประตูระวังระวังเราอยู่อย่าอยู่ใกล้กันโดนโดนโดนต่อยต่อยต่อยทำอะไรก็ได้สวย
ใครวะ โดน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 พี่โดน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 
โดน โอ้จะตายจะตายมันจะตาย ทีหลังอ่ะน้องตอนที่พี่ต่อยรัวๆน้องอย่ารีบกด C โอเคไหมรอให้พี่แบบมันได้ damage สูงสุดอ่ะ
พี่หนีพี่มันหนีมันหนีพี่มันหนีมันหนีมันหนี
เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้วหนีแบบหางจุกตูแล้ว โอ้ยไปไหนอะลูกลูกไปไหนแล้วคุยกันก่อนดิเฮ้ย เฮ้ยเฮีย
ไปโดนพี่เอ้าไม่โดน
ไม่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 เกียโดน
ใครอยู่ข้างล่างวะ
เฮ้ยมันมันหนีไปแล้วมันหนีเข้า safe มันจะหนีเข้า safe
ตัวล่างมีนี่ตัวล่าง
ไป
ได้ใครไม่รู้เนี่ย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว
ยี่แปดล้านโดนไหมโอ้มันตึง
จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งพี่จะตายหนึ่ง
อย่าไปวอนอย่าไปวอนเฮ้ยสวยสวย
โดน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 ใครวะ
โดนต่อโดนอีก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 เฮ้ยต่อหน่อย โดนหมดนั่นแหละ
โดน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  โดนพี่โดนเอา
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
ประตูประตูประตู
กูเห็นตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยมันเชื่อไม่รู้เหี้ยอะไรละ
ไหนวะ
นู่นนู่นนู่นเคนอะคนที่ชื่อเคนอะ อยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บน มันเล่นบนฟ้ามันรู้มันรู้ระวัง
ไม่ฟังพี่ผมผมเจอหนึ่งตัว
โอเคเอาตัวนี้ก่อนก็ได้เอ้ยสวยสวยสวย
โดน โดน
อย่ารีบจับซีโอ้โหมันฟิกไวมาก
ไอ้เหี้ยประตูจัด
skill ต้องไวเว้ยน้องอะไรบ้างวะเนี่ยเยี่ยกูต่อยเอา
ตั้งแต่บอสเนี่ย
ไปไปไปเสียเวลาบอสวะเนี่ย
แม่งมา
น้องเคนจะตายแล้วหลังหลังไปดูเคนหน่อย เอาตายเหี้ยเคนตาย เฮ้ยมันพิมพ์ จี จี อยู่ สวยจับได้จับได้
โดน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 
<laughs> ไอ้เหี้ยเครื่องปั่นพลังงาน
โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ไปไหนแล้ววะ
อยู่บนอยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้ามันมันออกไปเตะขอบฟ้าเลย น้องกด skill Z อะปาไปเลยมันโดนมันโดนอยู่
โอ้พี่
skill Z อะปาเล็งๆหน่อยอะ
ไกลอ่ะมันไปไม่ถึงไม่ถึงอ่ะ
ต้องถึงต้องถึง เชี่ยแม่งเมื่อกี้ปั่นโคตรสวยอะถอยเถอะถอยเถอะถอยไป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 
คู่ด้วยพี่มันปั่นคู่ด้วย
เออเชี่ยแม่งโคตรเท่แบบเราต้อง combo พร้อมกันใช่ไหมไอ้
เออเหี้ยโคตรเหี้ย
นั่นถ้าสมมติพี่กด V อ่ะพี่กด V ก่อนแล้วค่อยปั่นน่าจะตายแล้วด้วยเนาะเออ
พี่เมื่อกี้ยี่สิบล้านป่ะ
ไม่รู้อ่ะไอเบบาคอนอ่ะมันชื่อ
เออพี่ยี่สิบล้านเมื่อกี้ที่มันจีจีไม่ใช่ดิ ใช่ป่าวะ
ใช่แหละไม่ จี จี อ่ะไม่ใช่มันมันมันฆ่ายี่สิบแปดล้านได้ มันฆ่าไอเคนได้
พี่มันบวกกันอยู่พี่มันบวกกันอยู่พี่มันบวกกันอยู่พี่
ไอเคนหัวร้อนแล้วไอเคนหัวร้อนแล้ว เอ้ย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 น้องกด C ให้โดนเอ้ยกด X ให้โดนอ่ะอย่าไปกด C ก่อน แบบเนี้ยแบบเนี้ยโอ้ไม่โดนเอ้ยมันมันหนีเข้าประตูวะ น้องน้องดักหน้าประตูน้องน้องน้อง กดกดตัว V รอก็ได้นะ
ผมเข้าไปเองผมเข้าไปเอง
เข้าไปเข้าไปแล้วก็ดูสถานการณ์
พี่พี่มันมันบวกกันจากข้างในพี่มันอยู่ข้างในกัน
เยอะไหมเยอะไหม
มันมีพาหนึ่งตัวพาหนึ่งตัว
พระแม่งกำลังพระกำลังตีบอสอยู่ไอ้เหี้ยพระกูบอกผิดอะไร
พาหนึ่งตัว
เคนอยู่ไหนอะเฮ้ยมันจะฆ่าพระมันจะฆ่าพระ
โดนพาโดนพาโดนพาโดน
สวยพระพี่ได้พระพี่ได้พระ
โดนโดนโดนใครโดนวะ
เฮ้ยเราปั่นโคตรเท่
โดนที่ใครวะ อีอ่ะ
โคตรเท่จัดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ตามเคนมาพี่ตามเคนมาน้องเคนอยู่ก่อนแรก ชิบหายแล้วน้องชิบหายแล้วกูโดนเคนฆ่าแน่
พี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่พี่หนึ่งหนึ่งกับเคนไม่ได้พี่อยู่ก่อนแรกอ่ะ
พี่อยู่ไหน
ได้ไหมนะ
ตาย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 
ต้องได้เดี๋ยวมันได้
ใครไม่รู้มันรัดกู ใครไม่รู้แม่งรัด
จับได้เว้ยได้สองได้สองได้สองปั่นหน่อยปั่นหน่อยเลยน้องรอปั่นรอปั่นหลังพี่รอปั่นหลังพี่ปั่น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  ช้าช้าน้องช้า
เอ้ยเหี้ยไป โอ้ยเออเล็งไม่โดน
ถ้าน้องปั่นแบบปั่นตอนพี่ปั่นแล้วน้องก็ปั่นรออ่ะมันจะปั่นรอ
เพราะผม
พี่โดนพี่โดนเลยตีเลยดีนั่นน่ะ
ไปโดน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 ตายถึงตายตายเคนตายเคนตายพี่เคนตาย
สวย สวย
เคน
โอเคนะผมนะก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็กด dislike ได้เลยนะผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าผมมันก็เป็นคอนเทนต์อะนะคือถ้าสมมุติคนที่ในคลิปได้มาฆ่าผมเนี่ยแบบไม่ใช่คือคนที่เราเจอในเกมแล้วแบบเราฆ่าเขาแล้วเขาก็หัวร้อนแล้วสมมติมาเจอช่องผมเนี่ยก็ขอกราบอภัยจริงๆนะผมนะผมรู้เว้ยความโกรธความแค้นอะนะเออแต่ก็นะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผมนะก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรละเออ จบคลิปแบบเหี้ยๆเลยน้อง